วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้า ท่านให้พวกเราถามตัวเราเองอยู่เสมอ วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ มันล่วงไปล่วงไปใกล้เขาจะเข้าพรรษามาแล้ว เพียงแค่อีก อีกอาทิตย์เดียวก็จะเข้าพรรษาแล้ว ปีนี้เข้าพรรษาวัดป่าบ้านตาดเรา พระ ก็คงอยู่ประมาณเกือบสี่สิบองค์มั้ง เกือบสี่สิบองค์ตอนนี้ก็นับว่า ก็สามสิบหกองค์แล้ว แล้วยังพวกที่ ที่จะขอเข้ามา ที่แจ้งความประสงค์จะเข้าเข้ามาอีก ก็ถึง ถึง สองสามวันนี้ก็ก็น่าจะรู้จำนวนครบจบสิ้น ก็คิดว่าประมาณสักนี่แหละประมาณสัก แปะแปะสี่สิบองค์นี่แหละ เออ เพราะฉะนั้นในครับในพรรษานี้ ท่านใดจะใส่บาตรพระ มีความสะดวกที่จะมาใส่บาตรพระ และปรารถนาต้องการ ใส่บาตรพระให้ครบได้ครบทุกองค์ เราก็นับจำนวนดูก็คงจะประมาณสักสี่สิบนี่แหละ ไม่น่าจะเกินสี่สิบ ก็ในพรรษาพอเข้าพรรษามาแล้ว ถ้าเราก็จะถือธุดงควัตร ไม่รับอาหารตามส่งภายหลัง คือเรารับอยู่ถึงนะไอ้ไอ้ไอ้บริเวณที่ใส่บาตรพระเรานี่แหละเข้าศาลาแล้วเราก็จะไม่รับ อาหารอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเตรียมเตรียมอาหารมาใส่ เอ่อถ้าเป็นถาดเป็นอะไรเราก็มาแตะบาตรพระไว้ เอ่อก็ประดุจเหมือนกับเราใส่บาตรพระนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นธุดงควัตรอันหนึ่ง แต่ตอนนี้ผู้คนหลายหลวงเยอะขึ้น เราจะมาให้ ใส่แต่ลงในบาตรการจัดถุงจัดอะไรต่ออะไรก็ลำบากบางท่านบางคนก็ไม่สะดวกที่จะจัดใส่ถุงใส่ห่อ ก็เลยใส่ถาดมาทั้งถาดเพราะทั้งถาดแล้วมันรวมได้ทุกองค์นั่นแหละ อันนี้ก็ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา ชาวพุทธทั้งหลาย ที่จะต้องดูแล คือศาสนาเราพระพุทธเจ้าก็ทรงฝากไว้ ให้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาก็คือพวกเราเนี่ยผู้หญิงที่นับถือศาสนาพุทธเราก็เรียกว่าอุบาสิกา ผู้ชายที่นับถือศาสนาพุทธเราก็เรียกกันว่าอุบาสก เพราะฉะนั้นภิกษุสามเณรผู้มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการศึกษาธรรมเพื่อมีความเฉลียวฉลาดเป็นผู้รอบรู้ในธรรมเพื่อจะได้ทำหน้าที่แต่สืบต่อจากพระพุทธเจ้าคือได้ประกาศศาสนาสืบต่อไป เพราะฉะนั้นภิกษุสามเณรที่จะอยู่ในพระศาสนาได้มีกำลังทำหน้าที่ของตนเองได้ก็ต้องอาศัยการอุปถากคือการให้จากอุบาสกอุบาสิกา นับตั้งแต่เบื้องต้นก็คือการให้อาหาร การบริโภคคือการใส่บาตรพระนั่นแหละ เพราะว่าชีวิตของพระ เลี้ยงการเลี้ยงชีวิตของพระก็เนื่องด้วยผู้อื่นคือผู้อื่นนั่นก็คือพวกเรานั่นแหละอุบาสกอุบาสิกา เพราะในอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองคือการอุปถากวัฏฐากภิกษุสามเณรให้อยู่ในพระศาสนาได้ไม่ต้องเป็นกังวลที่จะต้องไปดิ้นรนทุรนทุรายทะเลทะเยอทะยานในการแสวงหา ปัจจัยเครื่องอยู่เครื่องอาศัยในชีวิตของท่านเองเพื่อท่านได้รับการอุปถากจากคณะสัตยาญาติโยมมีความสะดวก ไม่เดือดร้อน แล้วท่านก็เอาเวลาในความสะดวกนั่นแหละมารีบเร่งขวนขวายศึกษาในหลักธรรมหลักวินัยเมื่อมีความรู้ความฉลาดในต่อหลักธรรมหลักวินัยแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติจนเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมก็ได้ทำหน้าที่สืบต่อจากองค์ศาสดาคือแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอุบาสกอุบาสิกาสืบต่อไปเมื่ออุบาสกอุบาสิกาได้ได้เห็นภิกษุสามเณรผู้ฉลาดในธรรมประพฤติปฏิบัติอย่างไรและได้รับคำแนะนำสั่งสอนอย่างไรเราก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติผลที่สุดอุบาสกอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนาก็เป็นผู้เจริญเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมด้วยกันทั้งนั้นนี่แหละการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเรา จะยืนยาวต่อไปยังไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะพุทธบริษัททั้งสี่ต่างคนต่างได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์ยิ่งนั่นแหละเป็นการรักษาศาสนาที่แท้จริง